จริงหรือไม่ที่คนที่เสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยถือว่าหมดกรรม สวัสดีค่ะ ผักนะคะ จากช่องผักรู้นอน จริงหรือไม่ที่การจากไปของคนที่ยังไม่ถึงวัยเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น วันนี้ค่ะ ผักจะขอนำเรื่องเกี่ยวกับการเกิดและการตายมาบรรยายผ่านตัวละครในเรื่องพระแม่คงคาและกำเนิดภีษมะมาให้ขบคิดกันค่ะ ในโลกที่สวยงามอย่างสูงสวรรค์ มีต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจี ผลไม้ออกผลอยู่ตลอด อยากเด็ดทานเมื่อไหร่ก็ทานได้เลย ไม่ต้องกลัวฝุ่น PM 2.5 นะคะ ทิวทัศน์กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา พระราชาแห่งสวงสวรรค์เนี่ยก็หลงไหลในการชมนางอัปสรเต้นรำกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเหล่าเทพยดาเขาก็จัดงานกันขึ้นมาค่ะ ในธรรมสภา มีการเต้นรำกัน มีการจัดงานเลี้ยงต่างๆกันค่ะ ณ ที่นี้แหละค่ะ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายขึ้นมา เมื่อพระแม่คงคาได้เข้ามาสู่ธรรมสภาแห่งนั้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็กลับเกิดขึ้น เมื่อลมมีการพัดมาอย่างแรง ลมพัดแรงพัดมาที่ผ้ารัดอกของพระนางคงคาค่ะ และผ้ารัดอกนั้นก็หล่นลงไปเนื่องจากลมพัดแรง แบบนี้เป็นอย่างไรคะ พระนางคงคาก็โป๊นะสิคะ โป๊แบบนี้เหล่าเทวดาต่างๆที่อยู่ในธรรมสภาก็ต่างก้มหน้าก้มตากัน ไม่กล้าที่จะเหลียวแอบมอง ทั้งๆที่จริงๆก็อยากมองอยู่นะคะ มีเพียงมหาภีชะ ซึ่งเป็นเทวดาอยู่องค์เดียวเท่านั้น ที่ไม่ยอมก้มหน้าก้มตาค่ะ กลับถลึงตามองด้วยความหลงไหล ไม่ใช่หืนนะคะ เพียงแค่หลงไหล เพราะว่ามันเกินห้ามใจจริงๆค่ะ ทีนี้เนี่ยพระอินทร์ซึ่งเป็นเจ้าแห่งเทวดาทั้งหมด ก็รู้สึกโกรธจัดอย่างมากนะ พระอินทร์ก็ได้สั่งออกมาว่า
มหาภีชะ เจ้าแย่มาก เจ้าทำผิดกฎของเทวดา ข้าขอทำโทษเจ้า ให้เจ้าลงไปเกิดในโลกมนุษย์
โอ้ยสิ้นคำสั่งของพระอินทร์นะ มหาภีชะตกใจหน้าถอดสีเลยค่ะ เพราะว่าการที่ต้องไปเกิดในโลกมนุษย์เป็นสิ่งอัปยศจริงๆสำหรับเหล่าเทวดานะคะ แต่ทำไงได้ล่ะ ในเมื่อพระอินทร์สั่งแล้ว สั่งแล้วก็ต้องลงไปสู่โลกมนุษย์ ทีนี้เนี่ย พระอินทร์ก็ยังเมตตา อย่างน้อยๆก็ให้มหาภีชะเกิดใหม่เป็นกษัตริย์ค่ะ ชื่อว่าท้าวสาตนุ แต่ในความทรงจำของท้าวสาตนุนั้น ก็ยังมีความจดจำเกี่ยวกับความงามของพระแม่คงคาหลงเหลืออยู่ในตลอดที่เขานอนหลับฝันแหละค่ะ ส่วนพระแม่คงคานั้น ในความเป็นจริง พระแม่ก็มีความพอใจกับการที่มีคนเห็นในความสวยงามของตน แต่ก็อายเกินที่จะบอกแหละค่ะ พระอินทร์ร่วงรู้ความในใจของพระแม่คงคาจึงสั่งให้พระแม่คงคาลงไปยังโลกมนุษย์ แล้วก็ให้ทำการหักอกของท้าวมหาพีชะลงค่ะ ในขณะเดียวกันในสวงสวรรค์กับอีกด้านหนึ่งนะคะ เหล่าบรรดาเทพวสุค่ะ มีทั้งหมดอยู่ 8 องค์ค่ะ บรรดาเทพวสุเนี้ยเป็นเทพที่มีความครื้นเครงมากค่ะ ชอบสวนเสเฮฮา ชอบจัดปาร์ตี้อย่างที่สุดเลย และทั้ง 8 องค์ก็มีชายาหรือว่าเมียนั่นเองอยู่ 8 องค์เช่นเดียวกัน รวมกันแล้วได้ 16 องค์ ซึ่งจะมีหัวหน้าของเทพวสุนะคะ 1 องค์ และก็เป็นลูกน้องอีก 7 องค์ ทั้งหมดนี้ก็นัดแนะกันว่าจะเดินทางไปยังอาสมของพระฤาษีวสิทธิ์ค่ะ อยากจะเข้าไปเคารพ อยากจะเข้าไปพูดคุยสวนเสเฮฮากับฤาษีวสิทธิ์ ทีนี้เมื่อเดินทางไปถึง ปรากฏว่าฤาษีวสิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่อาสมค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าท่านไปธุดงค์ก็เป็นไปได้ เทพวสุทำอย่างไรดี ก็นั่งรอสักหน่อยก็ไม่เป็นไร จึงนั่งรอกันอยู่ที่อาสมแห่งนั้น ขณะที่นั่งรอกันอยู่ค่ะ ชายาของหัวหน้าเทวสุเกิดไปเห็นแม่โคขึ้น ซึ่งแม่โคนี้ไม่ใช่แม่โคธรรมดานะคะ ชื่อว่าแม่โคสุรพี หรือว่าอีกชื่อหนึ่งชื่อว่ากามเถนุคำว่ากามะแปลว่าความปรารถนา คำว่าเถนุแปลว่าผู้ให้ โคนี้เป็นโควิเศษค่ะ สามารถบันดาลอะไรก็ได้ตามที่ปรารถนา อยากได้น้ำนมก็สามารถหามาได้เลย อยากได้อาหารต่างๆที่นอกเหนือจากน้ำนมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งแม่โคสุรพีเนี้ยเกิดจากพิธีกวนเกษียณสมุทรซึ่งเป็นพิธีที่ทำให้เกิดน้ำอมฤตขึ้น แต่ก่อนที่จะเกิดน้ำอมฤตก็มีสิ่งวิเศษต่างๆเกิดขึ้นมากมาย รวมถึงแม่โคสุรพีนี้ด้วย ซึ่งชายาของหัวหน้าเทวสุนี้รู้จักโคสุรพีดี เนื่องจากว่าเคยได้ยินว่ามีพระราชาและทหารกว่าพันนายมาพักที่อาสมแห่งนี้ ชายาของฤาษีเนี่ยก็ขอพรจากแม่โคทำให้มีอาหารมากมายมาเลี้ยงกับทหารได้ทั้งกองเลย ชายาของหัวหน้าเทวสุจึงบอกกับสามีว่า พี่จ๋าพี่จ๋าน้องได้ยินมาว่าแม่โคตัวนี้ชื่อว่าแม่โคสุรพี มีพรวิเศษสามารถบันดาลอะไรก็ได้ตามที่ปรารถนา น้องอยากได้ เจอน้องอ้อนแบบนี้ หัวหน้าเทพวสุก็คล้อยตามนะสิคะ รีบตอบน้องทันทีทันใด น้องนาง พี่ก็อยากได้เช่นเดียวกัน แม่โคสุรพีนี้วิเศษจริงๆ ดูสิ มีเศียรเป็นมนุษย์ มีกายเป็นโค นอกจากนั้นยังมีปีกและมีหางเป็นนกยูงอีกด้วย พี่ว่าเรายืมกลับบ้านไปสักนิดสักหน่อย ฤาษีวสิทธิ์ยังไม่กลับมาก็คงไม่เป็นไรมั้ง ว่าแล้วหัวหน้าเทวสุก็เดินไปบอกเหล่าลูกน้องของตน กระซิบกระซาบวางแผนกันเพื่อที่จะได้โคมาให้สมดังใจ โดยหารู้ไม่ว่าสิ่งที่ตนจะกระทำนั้นนำพาความทุกข์ร้อนมาให้กับพวกเขาอย่างยิ่งค่ะ ในที่สุดเทพทั้ง8องค์ก็นำพาโคสุรพีไปที่บ้านของตนค่ะ ส่วนฤาษีวสิทธิ์เมื่อกลับมาถึงบ้านหลังจากธุดงค์มองหาเอ๊ะทำไมบ้านเราโล่งๆไป มองไปมองมาเอ๊ะแม่โคสุรพีไปไหนก็ลองเรียกตามค่ะ
แม่โค แม่โคสุรพี เจ้าอยู่ที่ไหน เจ้าอยู่ที่ไหน
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เมื่อหาไม่เจอแบบนี้ก็นั่งทางในเข้าฌานตรวจสอบดูซิ ตรวจสอบปุ๊บก็เห็นได้เลยว่าแม่โคนั้นอยู่ที่บ้านของหัวหน้าเหล่าเทพวสุ ฤาษีโกรธมาก เดินทางไปบ้านของหัวหน้าเทพวสุ เมื่อไปถึงพบเห็นแม่โคสุรพีคาหนังคาเขาแบบนี้ โกรธมากค่ะ ฤาษีโกรธมากทำอย่างไร ฤาษีโกรธมากก็ต้องสาบ ฤาษีก็จัดการทำการสาปเหล่าเทพวสุทั้ง8เลย
เจ้าทั้งแปด เจ้าทั้งแปดทำผิดอย่างร้ายแรง เจ้าขโมยแม่โคของข้าไป เพราะฉะนั้นเจ้าทั้งหลายข้าขอสาปแช่งเจ้าให้เจ้าไปเกิดเป็นมนุษย์
โอ้ยเจอคำสาปแบบนี้ไป เหล่าเทวสุตัวสั่นเสียใจอย่างมากร้องไห้กระงมเจียวจ้าวเป็นเด็กไปเลยบรรดาลูกน้องของเทวสุก็รู้สึกตกอกตกใจมากทั้งหมดต่างรีบพูดขึ้นมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ฤาษีฤาษีข้าต้องขอโทษข้าต้องขอโทษจริงๆข้าผิดไปแล้วข้าผิดไปแล้วจริงๆแล้วเนี่ยข้าก็แค่ทำตามคำสั่งของหัวหน้าข้าข้าไม่ได้ตั้งใจหัวหน้าข้าต่างหากล่ะที่เป็นผู้สั่งข้าอ้าวเฮ้ยหัวหน้าโดนเลยนะหัวหน้าโดนชี้โบยมาแบบนี้หัวหน้าก็ตกใจแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรได้เพราะว่าตนผิดจริงๆฤาษีเห็นดังนั้นจึงบอกว่า
คำสาปของข้าไม่สามารถลบล้างลงได้ แต่เอาเหอะ ในเมื่อเจ้าบอกมาแบบนี้ ข้าจะให้พรแก่เจ้า ขอให้เจ้าทั้งเจ็ดเกิดไปในโลกมนุษย์ และภายในปีเดียวกันนั้น ก็ให้เจ้าสามารถกลับขึ้นมาบนโลกสวรรค์ได้ ยกเว้นเจ้า เจ้าหัวหน้าเทพ เจ้าเป็นผู้นำในการขโมยไป เพราะฉะนั้นเจ้าต้องใช้ชีวิตอย่างยืนยาวบนโลกมนุษย์ โดยเจ้าจะมีอายุที่ยืนมาก และเจ้าจะไม่มีบุตรหรือภรรยาเป็นเพื่อนเจ้า อย่างไรก็ตาม ข้าก็ยังให้พรเจ้า ขอให้เจ้าเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงส่ง มีความรู้สึกลึกล้ำ เรียนรู้เรื่องคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ มีความเก่งกาจและความเฉลียวฉลาด แถมยังหล่อเหลา เป็นบุตรที่เชื่อฟังบิดาอย่างดีเยี่ยม
ว่าแล้วฤาษีวสิทธิ์ก็จูงโคสุรภีของตนหายลับไป คราวนี้เหล่าเทวสุจะทำอย่างไรดีคะเหล่าเทวสุก็ต้องเตรียมในการเกิดไปเป็นมนุษย์พวกเขาจะทำอย่างไรดีถ้าพวกเขาปล่อยตามยถากรรมเดี๋ยวก็เกิดไปอยู่ในท้องหมูท้องหมาซะงั้น เขาก็จึงคิดกันว่าอย่างน้อยที่สุดก็ต้องหาแม่ซะก่อนแม่ของเขาก็ควรจะเป็นแม่ที่คู่ควรกับการที่เขาเกิดมาและเขาได้รับทราบข่าวว่าพระแม่คงคาก็จะลงไปยังโลกมนุษย์อยู่แล้วทั้งหมดจึงเดินทางไปหาพระแม่คงคาเพื่อขอให้ทรงรับหน้าที่เป็นมารดาของตน ฝ่ายพระแม่คงคา ก็จะต้องลงมาในโลกมนุษย์อยู่แล้วเมื่อได้รับฟังคำของเหล่าเทวสุที่ขอร้องพระนางก็จึงไม่อิดออดเลยก็ในเมื่อต้องลงไปพบกับท้าวสารตนุไป featuring กันอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาใดๆพระนางจึงเต็มใจรับปากที่จะยอมเป็นมารดาให้กับท้าวเทวสุเหล่านั้น พระแม่คงคาก็จึงลงมาในโลกมนุษย์ มาลงสู่แม่น้ำคงคาซึ่งเป็นแม่น้ำของตัวเอง ก็จัดการว่ายน้ำอย่างมีความสุข ฟินอย่างมาก โอ้โลกมนุษย์ก็น่าอยู่เหมือนกันนะ จริงๆแล้วโลกมนุษย์ก็สวยงามอยู่ <coughs> แต่ว่าฝุ่นเยอะไปนิดนึงนะ ขณะที่พระแม่คงคากำลังว่ายน้ำอย่างสนุกสนานอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงผู้ชายร้องไห้มา พระแม่คงคาหันไปมอง และก็เดินไปหาผู้ชายคนนั้น ท่านคือใครหรือ ทำไมท่านถึงมาร้องไห้ มีน้ำตานองหน้าแบบนี้ ผู้ชายผู้นั้นเงยหน้าขึ้นมาน้ำตานองหน้าทีเดียว และตอบไปว่า ข้าเป็นกษัตริย์ชื่อว่าสารตนุ ข้ามาร้องไห้อยู่ตรงนี้ เพราะว่าข้าเสียภรรยาของข้าไป ข้ายังไม่มีบุตรเลย พระแม่คงคาได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกตกใจเป็นอันมาก อ้อ นี่เอง สารตนุ คนที่ข้าตามหามานานแสนนาน แต่ว่าเราบอกความจริงเขาไม่ได้ เอางี้ เอางี้ พระแม่คงคาจึงตอบกษัตริย์สาตนุไปว่า เอางี้ดีไหมคะท่าน ข้าน่ะจะยอมเป็นภรรยาของท่าน แต่ว่ามีข้อแม้ ก็คือท่านห้ามถามอะไรกับข้าก็ตาม ไม่ว่าข้าทำอะไรก็ตาม ท่านต้องตามใจข้า ท่านต้องห้ามยุ่งเรื่องของข้า เอาเป็นว่าห้ามยุ่งเรื่องของข้า ท่านโอเคมะ ท้าวสารตนุได้ยินดังนั้น ก็ดีใจสิคะ อยู่ดีๆก็มีสาวงามมาเป็นคู่จิ้นของตน รู้สึกดีใจแบบนี้ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เลย รับปากทันทีค่ะ แล้วคู่นี้ก็เดินเข้าพิธีวิวาห์ไป หลังจากนั้นอีกเพียงแค่ปีเดียว พระนางคงคาก็คลอดลูกชายคนโตออกมา ลูกชายมีความหล่อเหลา แข็งแรง น่ารัก กษัตริย์สารตนุก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง รักลูกชายดังดวงใจเลย แต่เพียงแต่ไม่กี่วันเท่านั้น พระแม่คงคาก็พาลูกชายไปที่ริมตลิ่ง แล้วก็โยนลูกทิ้งลงไปที่แม่น้ำคงคาทันที ฟิว ท้าวสารตนุได้แต่เสียใจ ไม่รู้จะพูดอะไรออกมา เพราะว่าไม่สามารถห้ามพระนางคงคาได้ เพราะตนก็รู้อยู่ว่าได้สาบานกับพระแม่คงคาไว้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ทำได้ก็ทำได้แค่รีบปั๊มลูกคนถัดไปเท่านั้นเอง ท้าวสารตนุและพระแม่คงคาก็มีลูกถัดมาในปีถัดไปลูกคนที่สองพระแม่คงคาก็ทำตัวเช่นเดิมอีกแล้วพาไปริมตลิ่งแล้วก็โยนลูกทิ้งลงสู่แม่น้ำคงคาเช่นเดิม ท้าวสารตนุก็ได้แต่เสียใจกัดฟันโกรธทำอะไรไม่ได้เช่นเดิมคนที่3คนที่4คนที่5คนที่6คนที่7พระแม่คงคาทำเหมือนเดิมทุกคนเลยค่ะโยนทิ้งแม่น้ำคงคาทุกคน คนสุดท้ายคราวนี้ท้าวสารตนุไม่รอแล้วนะคะทนไม่ได้แล้วค่ะหลังจากที่รีบมีลูกอีกคนนึงเป็นคนที่8คราวนี้เมื่อลูกคลอดมาท้าวสารตนุเอาแต่โอบอุ้มอุ้มชูไม่ยอมให้ลูกห่างจากอกตัวเองเลยไปไหนมาไหนก็พาลูกไปด้วยอยู่เสมอแต่แล้วก็พลาดค่ะมีอยู่วันหนึ่งที่ท้าวสารตนุรีบไปจับผู้ร้ายที่นอกเมืองอารามรีบก็จึงลืมนำลูกไปด้วยแต่ก็ไม่วายที่จะฝากลูกน้องให้คอยดูแลพระแม่คงคาเป็นอย่างดี พระแม่คงคาสบโอกาสนะสิก็รีบพาลูกไปที่ริมตลิ่งแล้วก็เตรียมตัวที่จะโยนลูกลงน้ำ แต่ลูกน้องของท้าวสารตนุรีบไปบอกท้าวสารตนุได้ทันท้าวสารตนุเรียบควบม้ากลับมาที่วังของตนเองโดยเร่งด่วนและเมื่อกลับมาถึงพระแม่คงคากำลังจะโยนลูกท้าวสารตนุรีบไปรับลูกได้ทันอย่างรวดเร็วเมื่อรับลูกมาแล้วท้าวสารตนุโกรธมากกัดฟันกรอดๆแล้วพูดว่า
เจ้าทำกับลูกข้าอย่างนี้อีกแล้วนะ ข้าทนไม่ไหวแล้วนะ ทำไมเจ้าต้องทำอย่างนี้กับลูกของข้า ลูกข้าทุกคน เจ้านำไปทิ้งลงแม่น้ำหมดเลย นี่ลูกคนที่8แล้ว ข้าขอร้อง เจ้าอย่าทำแบบนี้อีกเลย
พระแม่คงคาหันมายิ้มค่ะเพราะภารกิจของตนเองเท่ากับสำเร็จแล้วนะสิคะพระแม่คงคาหันมาและก็บอกกับท้าวสารตนุบอกว่า ท่านผิดคำสาบานกับข้า ท่านเคยสัญญากับข้าว่าท่านจะไม่ห้ามข้าท่านจะตามใจทุกอย่างห้ามยุ่งเรื่องของข้าแต่ในขณะนี้ท่านได้ยุ่งเรื่องของข้าแล้วเพราะฉะนั้นข้าจะต้องจากท่านไปแต่ไหนๆก็ไหนๆข้าจะขอบอกความจริงให้กับท่านลูกของท่านทั้ง8องค์เนี้ย จริงๆแล้วเป็นเทวดาที่มาเกิดคือคณะเทพวสุ ซึ่งทั้ง7องค์นั้นก่อนหน้านี้ข้าได้ช่วยให้เขาไม่ทรมานและได้กลับคืนสู่สวงสวรรค์อย่างรวดเร็วแต่คนที่8เนี้ยคือหัวหน้าของเทพเขาจำเป็นจะต้องมาทรมานอยู่ในโลกทั้งชีวิตของเขาซึ่งท่านทำให้สิ่งเหล่านี้อุบัติเกิดขึ้นดังนั้นคราวนี้ข้าและลูกคนที่8ของข้า จะไปจากท่านข้าจะขอลาจากท่านไปก่อน และพระแม่คงคาก็พาลูกชายวาบหายไป ทิ้งให้ท้าวสารตนุโดดเดี่ยวเดียวดายโดนเทอยู่ตามลำพังอยู่ที่ริมตลิ่งนั่นเอง ส่วนพระแม่คงคานั้นจริงๆก็ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกค่ะก็แค่พาลูกส่งลูกไปเรียนวิชาต่างๆเท่านั้นเองพาลูกชายไปเรียนวิชาเวทต่างๆกับราวพระฤาษีเรียนกับพระด้วยนะคะแล้วก็เรียนกับราวฤาษีด้วยจนกระทั่งลูกโตแล้วก็เก่งกล้ามีความสามารถเกินใครๆให้ชื่อลูกของตนว่าท้าวภีษมะ หลังจากนั้นก็พาท้าวภีษมะกลับคืนสู่อ้อมอกของท้าวสาตนุแล้วพระแม่คงคาก็กลับคืนสู่สวรรค์พร้อมทั้งบล็อกท้าวสาตนุในทุกๆช่องทางค่ะ เรื่องราวนี้นะคะก็สอนให้เราเข้าใจถึงความเป็นไปของชีวิตและวัฏจักรการเกิดและการตายเพราะทุกชีวิตที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะสั้นหรือจะยาวเพียงใดล้วนมีคุณค่าและมีจุดหมายทั้งสิ้นการที่ชีวิตจะจบลงอย่างรวดเร็วไม่ได้หมายความว่าเป็นการจบที่น่าเสียดายการจบที่มากผิดหวังหรือน่าเสียใจหรอกนะคะแต่บางครั้งอาจจะเป็นการปลดปล่อยจากความทุกข์และเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นวิญญาณใหม่ทุกการกระทำในชีวิตนี้มีผลต่อชีวิตในวันข้างหน้าค่ะ จบแล้วนะคะนิทานที่มีความรู้และสาระค่ะผักก็จะมีนิทานต่อมาเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ